พวกเราชาวมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนะคะแบบตั้งหน้าตั้งตารอคอยวันเด็กมากเลย อยากจะส่งของฝันดีๆตุ๊กตาน่ารักน่ารักเครื่องเขียนนะคะ ให้กับเด็กๆในที่ต่างๆในชุมชนแออัดนะคะ
ขอให้เด็กๆมีรอยยิ้มกับของที่มอบให้ด้วยนะคะ
ฝากสิ่งของเหล่านี้นะคะ ส่งถึงเด็กๆของเราทุกคนด้วยค่ะ
ขอให้เด็กๆมีรอยยิ้มแล้วก็สนุกกับกิจกรรมวันเด็กนะครับ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณผู้บริจาคนะคะที่ส่งของมาให้เราตลอดเวลาเยอะมากนะคะ
อ่อนหวานเติบโตเป็นคนดีของสังคม ให้หนูก้าวเดินไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันพรุ่งนี้ มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมประคองเธอไว้และคอยเป็นแรงพลังให้กัน คอยต่อเติมความฝัน และมอบความรักให้เธอจำใสเข้มแข็งตลอดไป เด็กตัวเล็กๆ
สวัสดีค่ะ หนูมาจากชุมชนริมทางรถไฟสายท่าเรือคลองเตยนะคะ ที่ชุมชนก็มีเด็กประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และได้จัดวันเด็กวันที่ สิบสาม วันเสาร์นี้ค่ะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ได้มอบของขวัญให้เด็ก เด็กในชุมชนก็คงจะดีใจและขอบพระคุณท่านในในณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณมูลนิธิที่ได้ให้ของขวัญทางชุมชนอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะคะ
สวัสดีค่ะพิมพ์ใจผาตาประธานชุมชนริมคลองไผ่สิงโต จริงๆเราได้รับของขวัญจากมูลนิธิเด็กอ่อนเนี่ยมาตลอดเลยค่ะ เพราะว่าชุมชนก็ค่อนข้างจะมีเด็ก เยอะพอสมควร เพราะว่ามันชุมชนมันติดกันตรงนั้นอ่ะสี่ชุมชน แต่นี้เราก็จะได้ของขวัญจากมูลนิธิเด็กอ่อน ไปช่วย แล้วเด็กๆก็จะดีใจที่ได้ตุ๊กตาบ้างได้ของได้ สิ่งของหลายๆอย่าง คุณผู้ผู้บริจาคที่ช่วยให้สิ่งของมามอบให้กับเด็กๆ
มาจากชุมชนริมคลองสามัคคีค่ะ อ่าก็มีเด็กมาร่วมงานก็ประมาณร้อยกว่าคนนะคะ ต้องขอบคุณมูลนิธิเด็กอ่อนด้วยนะคะ ที่สนับสนุนของรางวัลให้กับเด็กทุกปี
ผมตัวแทน บ้านเครือข่ายมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมบ้านคูแดงนะครับ วันนี้มากับบ้านแม่เอื้องนะครับ มาเป็นตัวแทนรับอของขวัญไปจัดงานวันเด็ก ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ได้ร่วมบริจาคให้เด็กได้มี ของขวัญ
เติมความฝันและมอบความรักให้เธอจำใสเข้มแข็งตลอดไปเด็กตัวเล็กๆ